สวัสดีครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชม การ โยนดินของเจ้า sk200sm ครับ กับพิกัดที่บ้านจะเนียงครับตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ กับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา หน่วยที่1ครับอาจารย์เจตครับผม สบายมากนะครับดินนุ่มมากเลยครับผมเนาะไม่มีการต้องใช้แรงกดเลยครับ การทอยดินของพวกเรากับดินอย่างนี้ก็เรียกว่า แค่ เหวี่ยงให้เร็วครับ แล้วก็ control ให้ลง แค่หันหัวบุ้งกีลงปุ๊บดินมันก็เข้าไปแล้วนะเพราะว่าดินนุ่มมากครับเป็นดินที่ เจอฝนครับผมเนาะ สบายสบายครับไม่มีเสียงอืดอาดอืดอาดจากปั๊มเลยฮะ ก็เลยให้มาดูความคล่องตัวของเจ้า sk200sm ครับนี่ คล่องตัวมากๆครับแล้วก็วงสวิงที่เร็วมากๆของ ที่มือ control ของทีมงานของพวกเราเนี่ย จบเลยครับผม ก็คือเราต้อง clearing ด้านบนก่อนครับเพราะว่าการลงชั้นล่างของพวกเราจะไม่ต้องมีการเสียเวลาขึ้นมาอีกครับ เอาให้ชัวร์ครับลงแล้วให้จบครับไม่ใช่ลงแล้วต้องขึ้นมาอีกครับเนาะ คนขับก็ต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้ครับไม่ใช่ว่าลงไปแล้ว วิ่งวิ่งขึ้นขึ้นลงลงก็เสียเวลาครับ เพราะว่าสถานการณ์มันไม่ปกติครับผมเนาะ สถานการณ์เปื้อนไปด้วยฝนฟ้า เนาะบรรยากาศมันไม่เหมาะสมฮะ กับการทำงาน แต่เรื่องของความเย็นสบายเนี่ยคือโอเคแต่ว่าเรื่องของ การทำงานในพื้นที่เฉยๆก็ลำบากกับรถขุดครับผม เร็วมากๆครับคล่องตัวมากๆครับกับเจ้า Kobelco sk200sm ครับรุ่น 10 ครับผมตัวนี้ เราใช้แต่คันใหญ่อย่างนี้เรารู้สึกว่า เรามันคล่องตัวแล้วก็ได้งานครับผมเรารู้สึกไม่อยากได้คันเล็กคัน104อะไรนะ ผมทำงานแล้วอยากได้คันใหญ่ครับคุ้มกว่าผมเนาะ เรื่องของพละกำลังครับผมเนาะ แล้วก็เรื่องของ พละกำลังแล้วก็เรื่องของปุ้งกีที่ใหญ่ครับได้เนื้องานกว่าการทำงานครับแล้วก็ เรื่องของบูมอาร์มที่ยาวกว่าครับ ราคาก็จะต่างกันอยู่ ประมาณเกือบล้านครับแต่ว่าเรื่องของ เนื้องาน มันจะไปได้เร็วครับ ยิ่งเราทำโคกหนองนาเราต้องใช้วิธีแบบอย่างนี้ฮะ ถึงจะสะใจครับผม บริบทพื้นที่แล้วแต่พื้นที่กันนะบางพื้นที่ก็ทำง่ายมากครับบางพื้นที่ก็ทำยากครับ มันหน้างานมันไม่เหมือนกันเลยครับเพราะว่า พวกเราทำงานแล้วแต่พื้นที่ครับ อย่างพื้นที่ที่อยู่ที่ลำดวนเมื่อวานครับสูบน้ำทั้งวันครับ สูบน้ำตั้งแต่เริ่มเจาะเข้าไปก็คือสูบเลย แต่บางพื้นที่นี่คือไม่มีน้ำให้สูบเลยฮะ แห้งกรังแล้วก็เจอดินดาวดินเหนียวครับ ปัญหาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับจากที่เคยทำงานปกติครับพวกเราทำอยู่5วันถึง6วันก็เพิ่มไปอีก 2-3 วันครับเรื่องของการจัดการบริหารเรื่องการทอยดินครับ โอ้แดดออกแล้วครับผมเนาะ รู้สึกแดดสัมผัสร่างกายแล้วครับร้อนแล้วครับ แต่ท้องฟ้าโดยภาพรวมก็ยังอึมครึมอย่างเงี้ย ท้องฟ้าก็ยังมืดครึมอยู่ครับผมเนาะ ส่วนมากฝนก็จะมาช่วงแต่เช้ามืดแล้วก็ช่วงบ่ายครับที่จะมาแล้วก็กลางคืนเนาะ นี่ก็เลยเร่งให้น้องๆทีมงานของพวกเรา เร่งทำงานก่อน อันไหนได้ก่อนก็เอาครับผมเนาะเพราะว่า จะได้ เผื่อมันได้มั่งครับดีกว่าจอดอยู่เฉยๆครับผมเนาะ อาจจะได้ไม่เยอะในการทำงานที่ ปกติแต่ว่าก็ถือว่าเราได้งานมั่งนะครับดีกว่า เสียเวลาทิ้ง เป็นการทอยดินที่นุ่มมากนิ่มมากครับผมแล้วก็อ่อนนุ่มมากครับ สบายๆเลยครับผมเนาะ ดึงดินแบบสบายๆครับเพราะว่าดินมันชุ่มน้ำครับ ไม่มีความรู้สึกว่าต้องกดเกาะปุงกีเพื่อความกดแรงกดไม่มีฮะ แค่วางลงไปบนดินเดินเนื้อกองดินเนี่ยคือปุ๊ดลงไปเลยครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า SK200sm ครับก็เลยต้องได้ทำ YouTube หลายๆคลิปนะครับเพราะว่า เราต้องช่วงบ่ายเสร็จจากนี้ผมก็ต้องไปที่ บ้าน อะไรเนาะครับ บ้านหนองม่วงครับไปที่บ้านหนองม่วงต่อครับ พาเพื่อนๆมาชม เจ้า sk200sm ก่อนครับผมเนาะแล้วก็จะพาไปดูเจ้า XCMG XE 215C ครับที่ว่าตอนนี้กำลังใช้พญานาคสูบอยู่ครับแล้วก็เล่นน้ำกันอยู่ในทุ่งนา อันนั้นอยู่ในทุ่งนาลุ่มเลยฮะแล้วก็เมื่อวานก่อนนี่คือก่อนปักแปลง1วันโอ้โห ดินแห้งกรังครับไม่มีน้ำเลย แต่พอจะปักแปลง1วันก็ฝนเทลงมากระหน่ำเลยครับผม การทำงานแบบสบายๆนิ่มๆครับของเจ้า sk200sm ครับผม การทอยดินมันก็ขึ้นอยู่กับคนขับแล้วครับทีนี้เพราะว่ามันไม่ได้ใช้แรงขุดหรือต้องแต่งต้อง slope อะไรครับมันเป็นการจับโยนจับโยนเรื่องการยกดินครับ ถ้าคนขับฝีมือก็คือได้ทำงานได้เร็วครับเนี่ยอย่างน้องอาจารย์เจต เรซซิ่งของเราก็คือ ฝีมือในการ control คล่องเนื้อคล่องตัวครับคล่องตัวก็มันทำให้ได้งานเร็วครับผมเนาะ บางทีงานแบบนี้มันต้องไม่ต้องใช้แรงหรือ ต้องแต่เกาต้องแต่งครับเป็นการจับโยนจับโยนเนาะ ก็ต้องมาดูที่ความเร็วแล้วก็วงสวิงของ ทีมงานนะครับว่ามี ฝีมือขนาดไหนแล้วก็เร็วขนาดไหนครับเนี่ย ก็ได้เปรียบของ คนขับครับ คนเราบางทีรถเหมือนกันทักษะต่างกันครับผมเนาะ ทักษะการทำงานต่างกันแล้วก็ความตั้งใจและความที่อยากจะทำต่างกันครับ บางคนที่เก่งแต่ไม่ทำก็มีครับ เก่งลีลาก็มีครับ แต่น้องๆไม่มีลีลาครับ ถึงเก่งแล้วบางคนก็อย่างขออนุญาตเนาะบางทีโชเฟอร์มีแบบหลายๆอย่างครับเนาะบางทีเก่งก็อวดเก่งว่าตัวเองเก่งครับ มันต้องมองหลายๆด้านครับ เก่งก็ถ้า เจ้าของรถหางานไม่เป็นก็ไม่ได้ทำงานครับเก่งในมุ้งครับผมเนาะ เก่งแต่ ในมุ้งครับไม่มีงานทำแต่ของพวกเรานี่คือ สามารถหางานได้ทำได้ตลอดครับ มีแต่จะลาครับไม่มีบอกว่าจะไม่มีงานทำกับของพวกเรา ตอนนี้คิวเต็มเอียดเลยครับผมเนาะ ก็อย่างพรุ่งนี้ก็ อย่างวันจันทร์ก็มีท่านนายกที่ตำบลท่าตูมครับ ท่านอยากพบ ท่านอยากให้เข้าไปหาพบท่านครับเนาะ ต้องขอบคุณท่านล่วงหน้าครับนี่ครับ ออก YouTube ด้วยว่าเรามีโอกาสที่จะได้ทำงานที่อื่น แล้วก็หลากหลายครับกับเทศบาลตำบลที่อื่นครับ เทศบาลฝั่งสุรินทร์ครับผมเนาะ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็อยากให้เราไปทำงานนะครับเนาะ เรื่องการรถขุด เรื่องขุด เรื่องการเจาะดิน การขุดบ่อ ขุดหนองคลองบึงครับ ต้องขอบคุณท่านมากๆ ครับที่ให้โอกาสพวกเรา ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาก็เป็นทีมงานใหม่ก็จริงครับ แต่พวกเราก็ทำงานด้วยความ เนาะ ด้วยประสิทธิภาพแล้วก็บรรจงทำให้ดีที่สุดกับงานที่จะออกมาครับเนาะ เราต้องการที่จะอยู่ต่อแล้วก็อยู่ยาวครับ เราต้องเอาให้ดีที่สุดครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาด้วยครับเนาะ ทีมงานรถขุดมืออาชีพครับ ทีมงานทำงานรถขุดโดยเฉพาะครับผมเนาะ เราบรรจงงานคนขับเก่งเนาะ เราเข้าใจงานซึ่งกันและกัน มันก็จะทำงานออกมาได้สวยงามครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ